1 2 3 15 นะครับ รถพ่วงภัตตาหารนะครับ มาถึงแล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับ เนื่องจากมันอยู่ไกลนะครับ ก็เลยต้องใช้รถพ่วงนะครับ รถพ่วงสองชั้นนะครับนี่ เป็นช่วงภัตตาหารเพลนะครับ เหมือนเวลามันจะจ้อเหลือเกินนะครับ ภัตตาหารเช้ากับภัตตาหารเพลนะครับ เดินไปถ่ายรูปกลับไปกลับมานะครับ ได้เวลาเพลแล้วนะครับ เด้อ <laughs> วัดบ้านปฏิรูปนะครับ ช่วงเตรียมงานนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หลวงพ่อเป๊กนะครับ หลวงพ่อมหาเป๊กนะครับ โฆษกประจำวัดนะครับนี่
หนึ่ง สอง สาม
โฆษกหนุ่มรูปหล่อนะครับนี่
ครับ ได้ยินเสียงนี้หรือเปล่าเนาะ
นี่นะครับ โยมมาช่วยยกสำรับกับข้าวนะครับ
ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์
เด้อนะครับ
พิจารณาฉันภัตตาหารเพลนะครับ
เฮ็ดงานอยู่คนละหม่อง จะอยู่ไสเนี่ยแล้ว
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทางเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม วันทบ
เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามครับ
นะครับ มาช่วยเตรียม
เยี่ยมวันนี้ มาดูบ่อ มาดูสร้าง
เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ